คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูอย่างเดียวเด้อ
กราบสวัสดีครับอยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมเด้อเออมาวันนี้ผมมาผมออกตัวก่อนนะฮะตอนนี้อยู่ค่าย พี จี เดี๋ยวผมออกตัวแป๊บนึงอ่ะ ออกตัววันนี้ผมจะมาเล่นอ่า Ganesha Fortune นะฮะเป็น ครั้งที่สองเด้อเอามาแก้มือกันหน่อย อ่ะขอแก้มืออีกรอบหนึ่งนะ มา อ่ะยังไงอ่ะแก้มือยังไงดีอ่ะไปดิ เบ็ดสามพันไปดิ ซื้อไปสามพันดิแก้มือหน่อยดิ หัวร้อนหัวร้อนทุกคน เคยเล่นมันแล้วแบบไม่แจ่มเท่าไหร่ตอนนั้น ตอนนี้ล่ะ กูเบ็ดสามพันนะเว้ย เบ็ดหนักอยู่นะเมื่อกี้ แกล้งบ้าไปก่อน โอ้โห โอ้โห เออ ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะกูขอหน่อยเถอะ เอหนึ่งโอ้โหดอกไม้ได้อยู่ เฮ้ย พันเจ็ด ยังไง สำหรับคลิปนี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งนะฮะควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะดูเอาสนุกนะผมบอกเลย มันก็จะสนุกนะถ้าถ้าเสียตังค์ก็แบบให้ผมเสียคนเดียวเถอะ เออตังค์ผมมันไม่ลำบากใครนะฮะหมดก็หมดเราเนี่ยเออไม่ทำให้ใครลำบากเออ ขอแค่ให้ทุกคนได้ดูและมีความสุขเท่านั้นผมก็ชื่นใจแล้วฮะ และสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะฮะแล้วก็จะมีแฟนเพจ Facebook ด้วยเด้อกิ้งก่าสล็อตพิมพ์เข้าไปเลยรูปปกกับ อ่ารูปโปรไฟล์จะเหมือนใน YouTube เป๊ะเลยนะฮะโอเคเมื่อกี้ได้ได้มาห้าร้อยบาทนะฮะได้กำไรอ่า ทั้งหมดได้ สามพันห้าร้อย นะฮะได้กำไรห้าร้อยบาทต่อดิ ต่อดิ อันนี้เอาสนุกนะฮะผมบอกเลย เอาสนุกนะครับ แต่ก็เสียวหน่อย <laughs> จริงๆมันถอนได้แล้วแหละแต่ว่าอยากให้มีอีกนิดนึงอ่ะ โลภโลภ โลภมาก ผมบอกเลยยังไง ยังไงยังต่ออยู่ หมด อืมนั่นนั่น แน่นอีก แน่นอีก ไหลเป็นน้ำเลยมึงคราวนี้ คิวหนึ่ง คิวหนึ่งขอแค่คิวเดียว โอ้โห ไอ้เหี้ย พื้นที่ สิบแปด เอเคอร์ สิบ แก้มือได้ดี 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 เจ หนึ่ง ไม่ลง ยังไง เออ เจ หนึ่ง เอ สาม เอ สาม ไม่ลง แจม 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 สามพันแปด ต่อ ไป แจมอยู่ แจมอยู่ รอบนี้ดูดิ ตัดสิน เป็นยังไงฮะ เฮ้ย เออ เอ หนึ่ง สวย เจ สาม เออ เค มาก่อน เจ สาม โอ้โห ทูบ เขาเรียกว่าอะไร ทูบเหรอ ทูบ ทูบ ผมเรียกว่าทูบแล้วกัน อืมหือ ไม่มา scatter สามตัว โอ้โห ไม่ อืม เค หนึ่ง โอ้โห ไม่ลง แล้วทีม ทีแบบนี้ไม่ลงนะมึง เออ ทูบแน่นแน่น แน่นไปอีก เอายังไง ยังไง ยังไง ต่อไหม โอ้โห โอเค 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 ขาดทุนห้าร้อย เหนื่อย อ่ะ อีกรอบหนึ่ง หมดก็คือหมดแค่นั้นเอง ทุกคนอย่าคิดเยอะ เออ มาสี่ตัว ยังไง เออ สิบได้ เออ สวยมา ยังไง แน่นอยู่ แน่นอยู่ เฮ้ย หมด โอ้โห พันห้าแล้ว พันห้าแล้วทุกคนเอ้ย หมดจ้อย มา ต่ออีก ต่ออีก ไหลไปเลย เออ สี่ตัวก็ ปกติ <laughs> เฮ้ย ผู้หญิง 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 ออกผู้หญิงก่อน โอ้โห ยังไงอะ โอ้ ขาดทุนยับ บอกแล้วอย่าโลภเยอะ นั่นแหละ ทุกคน แม่งไม่มีสติเลยเมื่อกี้ กำลังมันเลย เฮ้ย สี่สิบสองบาทยังไงอะ เฮ้ยเฮียไม่ทันแล้วเนี่ย เออ ได้แค่พันห้าโอเค ห้าตัวผมได้สี่ตัว มา ถ้าจะแตกก็แตกอยู่ดี ไม่ต้องลุ้นอะไร มันจะแจกก็ให้เราอยู่แล้วเนี่ย มันจะแจกเราหรือเปล่า ยังไง ยังไง โอ้โห เมื่อกี้จาก เจ็ดพัน นะทุกคน เหลืออยู่ พันห้าร้อย ตอนนี้ ยังไง ตามทุนไปดิ ตามทุนไปดิ มึงตามทุนไปดิ ยังไง ขอแน่นๆก่อน เจ สาม อะไรก็ได้ J มา โอ้โห เฮีย J เต็ม อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับผม ดู ดู J ทุกคน โอ้ เฮ้ย มาสิบ เออ สวย แน่นไป แน่นไป ผู้หญิงก็มา แน่นไป แน่นไป ไหล โอ้โห จบเร็ว มา อือหือ รอบสุดท้ายไม่ พันเจ็ด ไปต่อ พันห้า อย่างน้อยก็ได้อีกรอบหนึ่งอะ ครั้งต่อไป ถ้ามันไม่ได้นะ รอบนี้ถ้างบ เอ้ย ถ้ามันไม่ถึงงบที่เราเล่นไป ถ้ามันไม่ถึง สามพัน ก็ไม่ได้ มันต้องได้ดิวะ ขอ สามพัน ดิวะ แตก สามพัน ดูดิ คิว เออ อะไร มองไม่ออก สิบ เออ สวย เค สอง โอ้โห จบง่าย เออ ไหล สิบสาม โอ้โห มากวนตีนอีกแล้ว อีกรอบสองรอบเอง อีกรอบหนึ่งนั่นเนี่ย รอบสุดท้าย แน่นๆ ไหลยาวๆ เอ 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 อืม ไป โอ้โห เออ สิบ แน่นๆ โอ้โห มึงได้น้อยว่ะ เออ เทียน โอ้โห เทียน เทียน อืม ดอกไม้ คิวหนึ่ง โอ้โห อืม บอกไม่ได้ดั่งใจเลย หัว หัวเสียตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห หัวเสีย หัวกูเสียจริงๆ หัวเสียจริงๆทุกคน อ่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ สิบ มึงไม่เชื่อกูเลยเหรอวะ ฮะ มึงไม่เชื่ออะไรกูเลยเหรอ มันเป็นยังไงเนี่ย เราอยู่กันมานานแล้วนะเนี่ย กูอยู่กับมึงมาสักพักแล้วนะ มึงยังไม่เชื่อใจกูใช่มั้ย ฮึ มึงยังไม่เชื่อใจกู มึงต้องลงมาอีก ต่อ ต่อ ยังไม่เชื่อใจเหรอ ยังไม่เชื่อใจใช่มั้ย หือ หือ อืม โอ้ ขอแน่นๆเน้นๆสิบ สิบได้แล้วแหละ สิบได้ อะไร เออ สวย เทียน เทียน ขอเทียน มึงเห็นเทียนไหมนะ เพื่อนมึงเยอะชิบหายเลย เทียน เทียน ดอกไม้สอง เทียน เทียน โอ้โห กูบอกเทียนแปดสิบครั้งแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย กูศูนย์ ไป อืม เออ ต่อได้เบามาก ต่อให้กูเบามาก เออ สวย อะไรก็ได้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอ้โห มึงไม่เชื่อใจกูอะ ขาดทุนห้าร้อย ไป กลับมาได้ไหม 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 ยังไง กลับมา โอ้โห เออ อย่างนั้น อย่างนั้น ต้องอย่างนั้นต่อ ไหลเรื่อยๆ เทียนหนึ่ง เทียน กูบอกเทียนตั้งแต่ <laughs> รอบที่แล้วเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เออ อืม เอ ลงสาม สิบหนึ่ง เอ สาม โอ้โห สิบไปสาม อืม กูจะเอายังไงกับชีวิตดีวะเนี่ย ฮะ กูจะเอายังไงกับมึงดีฮะ ขอสักทีเถอะ กูขอสักทีไม่ได้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไอ้เหี้ยเลขตอกย้ำกูด้วย ให้มันหมดไป รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตก แม่กูด่ายับรอบนี้ ไอ้เหี้ยเงินกู สิบ อืม เออ สวย แน่นแน่น มับ สองร้อยเอง ดอกไม้ เค หนึ่ง ดอกไม้สองสาม โอ้โห เค มาลงสอง อืม สิบ เออ ต่อ เออ สิบ เค หนึ่ง โอ้โห มึงไม่เชื่อใจกู เป็นเพราะมึงไม่เชื่อใจกู อืม เออ มับ เจ โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง เมื่อกี้ดูยังไงก็ไม่ถึง สิบ เออ บัวได้บัว ยังไง หมด วายอยู่ไกลเกิน ดอกไม้หนึ่ง อืม พันห้าไป ไป รอบสุดท้าย ขอห้าตัว โอ้โห ได้สี่ตลอดเลย เป็นเพราะมึงไม่เชื่อใจกูไอ้เหี้ย กูโกรธ กูโกรธ โกรธมึง เงินกูหายไปแบบ โอ้ย ไม่ถึงยี่สิบนาที กูโกรธมึงละ หมุนมาขนาดนี้ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลยเหรอ เก้าบาท อ่ะ เลขมงคลซะเลขเก้า โอ้ ทุกคนเอ้ย ให้มันจบที่รุ่นเรา อืม ยังไงยังต่ออยู่เหรอ เออ ให้มันจบที่รุ่นเรา โอ้โห แม่งเอ้ย จบที่รุ่นกูจริงๆ โอ้ นี่แหละทุกคน ข้อเสียของการเล่น อย่างนี้แล้วมันหัวร้อนแล้วมันสติแตก ถ้าเป็น ถ้าผมถอนตั้งแต่ต้นเกม เจ็ดพัน นั้น แดกสบายแล้วนะทุกคน เอ้ย หาเงินวันเดียวได้ เจ็ดพัน เอ้ย ได้ เออ ใช่ ได้ เจ็ดพัน นะทุกคน ทำไมผมไม่ถอนวะ โอ้ มันเป็นยังไงอ่ะ หาเงินวันเดียวได้ขนาดนี้อ่ะทุกคน ทำไมผมไม่ถอนมาตอนแรก หัวร้อนว่ะ หืม ขอสักทีได้ไหมไอ้เหี้ย อืม หมดก็หมดวะ หมดก็หมดวะ ขออีกสักทีซะ โอ้รอบนี้ผมเงียบมากเลยทุกคน ไม่รู้มันจะออกยังไงอะ สิบ สิบไม่ลง อืม เออ เอหนึ่งอืม อือหือบักบักผู้ชายเอ้ย คุณผู้ชายต้องเรียกเขาอย่างนี้ แดกกูยับ กูน่าจะถอนได้แล้วมั้ง โอ้ นี่แหละครับข้อเสีย โอ้ยไปแล้วนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ คลิปนี้ผมไปแล้วนะ บาย